Let's make this fleeting moment last forever. So tell me
ถ้าใครคนหนึ่งมีคุณค่ามากพอกับหัวใจ ต่อให้เขาหายไปนานแค่ไหน เราก็จะไม่มีวันลืมครับพี่น้องครับ
It's worth the wait, even so far away. I'm making the night mine until the day I die. No life
และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับเราขอยินดีต้อนรับหนุ่มหล่อสาวสวยคุณที่รักทุกท่าน
like when you
เข้าสู่สุดยอดความมันและความบันเทิง นี่คือทีมงานหกล้อเมืองแกงระยอง F4 นั่นเองนะครับผม
Dreams are made of gold in
บริการหินดินทรายไม่ว่าคุณจะมีงานครั้งคราวใด เรายินดีรับใช้ทุกโอกาสครับ ทีมงานคุณภาพบริหารงานโดยเฮียหนุ่มสุดหล่อครับผมพร้อมด้วยทีมงานมืออาชีพอย่างมากมายในเรื่องราวของงานรับเหมาถมที่ดินบริการหินดินทรายโดยทีมงานมืออาชีพครับ วัยรุ่นยาวไป นี่แหละครับชอบก็คือชอบมองกี่รอบก็ชอบอยู่ดีนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับรับเหมาถมที่ดินทั่วฟ้าเมืองไทยในราคากันเองครับ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบครันรับประกันความทันสมัยที่สุดในยุคนี้ครับ สอบถามก็ได้ที่ 093 036 3678 นะจ๊ะ นี่คือทีมงานของเฮียหนุ่มครับรับประกันเรื่องราวของคุณภาพอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะถมพื้นที่เคลียร์พื้นที่ปรับแต่งพื้นที่เสริมพื้นที่ให้ได้ระดับนะครับนี่แหละครับอยู่กับหกล้อเมืองแกงระยอง F4 นะครับผม ด้วยทีมงานมืออาชีพผู้ชำนาญงานและประสบการณ์มาอย่างยาวนานในวงการเรื่องราวของรถขนดินครับ นี่คือแก๊ง F4 ครับพี่น้องครับ เรื่องราวของคุณภาพเรามาที่หนึ่งอย่างแน่นอน มีงานครั้งคราวใดนะครับเรายินดีรับใช้ในทุกโอกาสขอฝากไว้หนึ่งในใจคุณด้วยนะครับ 093 036 3678 ครับนี่คือหกล้อเมืองแกงระยอง F4 ครับผม วันนี้ทีมงานบอกมานะครับ ช่วงนี้รู้สึกอ่อนไหวรับสมัครคนใส่ใจหลายอัตรานะครับสาวๆจ๋า <laughs> โอเค